อ่านะครับคุณมะลินะฮะ อันนี้เราพูดเรื่องหลักการนะครับเราไม่ได้ไป ไป ไปพูดในการสืบสวนนะครับ อันนี้ก็ชัดเจนนะครับเราพูดในเรื่องหลักการว่าในคดีอาญาเนี่ย มันจะมีขั้นตอนอะไรบ้างนะครับนะฮะ อย่างที่ทราบครับก็คือผ่านไปแล้วครับ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ผลัด สี่ผลัด เบิกพยานไปแล้วหก หก เอ้ยเจ็ดเบิกพยานไปแล้วเจ็ดนะครับ มีการ เราระหว่างนี้อย่างที่เราทราบก็คือมีการถอนพยานออกหลายคน ถอนพยานออกหลายคน ตัวเป้งๆด้วยที่สังคม หลง หลงเชื่อว่า คนเหล่านี้คือ ตัว ตัวเจ๋งๆเลยนะฮะแต่ถูกถอนหมดนะฮะอย่างที่ทราบนะครับ ก็ให้กำลังใจลุงพลป้าแตน นะครับต่อไป ที่มันคือที่ ที่ทำให้เกิดความ สบายอกสบายใจอย่างมากในเรื่องนี้เพราะว่า มีเด็กที่เป็นลูกของลุงพลป้าแตนนี่แหละครับ นะไป ถูกนะถูกเป็นพยานด้วยไง ในเปราะนี้ก็ทำให้คนเป็นพ่อเป็นแม่ก็เรียกว่า โล่งอกโล่งใจนี่แหละครับมันจะเป็นความสุขมีปิติ ที่เรื่องของตัวเองเนี่ยทำให้ลูกหรือทุกคนเนี่ย เอาเป็นว่าในครอบครัวนี้นะครับ ชัยพลวิภาเนี่ยนะฮะ ต้อง อยู่ในประเด็นอยู่ใน การสืบสวนหมดเลย นะครับ ส่วน ฝ่ายโจทก์ มีการถอน บุคคลในครอบครัวผู้สูญเสีย เช่นพ่อเด็ก ไปด้วย นะครับมันก็แปลกเรื่องนี้อยู่นะครับนะฮะ นั่นคือการตัดสินใจนะครับ ก็รออีกวันไหนนะครับรออีกวันไหนนะครับ อ่าคุณประกรณ์ขอบคุณมากครับสวัสดีครับคุณประกรณ์ครับสวัสดีนะครับนะฮะสวัสดีครับอาจารย์อาจารย์ใช่ครับตามมสองสองเจ็ดครับยังไง ยังไงก็ยกครับนี่นะ นะ คืออย่างที่คุณประกรณ์ว่านะ เรากองเชียร์จำเลยครับดังนั้น เราจะมีความมั่นใจสูงมากนะครับมันมันก็เลย โดยสามัญสำนึกที่เราเห็นเรื่องที่มันเกิดขึ้นนี่แหละครับ เพราะว่าสามัญสำนึกของเราที่ผู้ผู้รักความยุติธรรมเนี่ยมันก็ต้องสัมผัสได้สัมผัสอะไรสัมผัสสิ่งที่เราเห็นฝั่งโน้นว่า เอ่อมันไม่ได้มีอะไรที่มันจังหนับไม่มีอะไรที่ทำให้ ทำให้เรากังวลใจอ่ะพูดง่ายๆนะฮะ ดังนั้น การที่ออกมาแล้วมันมันไม่มีการแกล้งที่จะมีความสุขได้ครับ ลุงพลป้าแตนยิ้ม มันก็คือสิ่งที่อยู่ในใจมันมันจะปิดบังไม่ได้ และไม่สามารถกลั่นแกล้งได้ระหว่างระหว่างนั้นนะ และสิ่งที่ลุงพล ผมเนี่ยท่านเห็นหรือไม่ว่า กำลังใจของทุกท่านเวลาลุงพลไลฟ์ สิ่งนี้มันจะอยู่ในใจของเขา การที่ทุกคนให้กำลังใจเขายูทูบเบอร์ทั้งในนะครับทุกท่านเลยนะครับท่านมีความสำคัญมากนะครับ ในเรื่องนี้นะครับ คนที่กำลังอยู่ในมุมที่อยู่แบบลุงพลเนี่ย กำลังใจสำคัญที่สุดครับ กำลังใจสร้างเองได้ครับแต่ถ้าจะดีก็คือ มีคนมาให้กำลังใจมันทำให้เราเห็นว่า ทุกคนก็เห็นว่าเขาไม่ผิด เนี่ย ทุกครั้งลุงพลจะตื้นตันแล้วก็จะร้องไห้ น้ำตาไหลทันทีครับ นี่คือ เราอ่านว่าภายใต้ความกดดันลุงพลเนี่ยมันอาจจะยังมีผลอยู่ภายใน มีผลก็คือมันยังลบเลือนไม่ได้มันยังลบออกไม่ได้แม้ลุงพลพยายาม ลบลบว่าถูกใส่ร้ายลบว่าเขากำช่วงนั้นเขาเดือดร้อน มันจะเป็นความจำที่ฝังไว้อยู่ในกับลุงพลว่าทำไมเขาใส่ร้ายผม ทำไมมีแต่คน ตอนใหม่ๆเนี่ยลุงพลโดดเดี่ยวกับครอบครัว ญาติพี่น้องทั้งหมด ไม่มาเอาเขาเลย มันจะมีการกดทับไว้ แม้ระยะหลัง สิ่งนั้นมันกดทับไว้นะฮะมันลบไม่ได้นะ ความรู้สึกนั้นมันกดทับอยู่ ดังนั้นแต่ละวันที่มันเปลี่ยนแปลงไป ความรู้สึกดีๆลุงพลก็จะมี มันจะเป็น ความรู้สึกใหม่ ความรู้สึกใหม่ดีขึ้นเห็นคนมีกำลังใจให้กำลังใจ แต่สิ่งที่มันกดทับอยู่ ยังไม่ได้ถูกไปละไปชำระล้าง ดังนั้นทุกครั้งที่ลุงพลเห็น คนให้กำลังใจคนแสดงความรักไม่ไมตรีจิต ลุงพลจะรับ ความเข้าใจลุงพลคือนั่นคือคนรักลุงพลนั่นคือคนรักเขานั่นคือคนเห็นว่าเขาไม่ผิด เวลาลุงพลนึกถึงอย่างหนึ่งอย่างใดถ้าพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับลูกเกี่ยวกับครอบครัว สิ่งนั้นมันจะผุดขึ้นมา เวลาเขาทุกข์ หรือเวลาเขามีความสุข มันจะปนกันอยู่ดังนั้น ลุงพลถ้าพูดเรื่องอย่างหนึ่งอย่างใดที่มันมันละเอียดเนี่ยลุงพลจะร้องไห้คนอย่างลุงพลนะครับ เป็นคนที่เราเห็นว่าลุงพลเนี่ย บางครั้งหัวร้อนซึ่งเขาพัฒนาตัวเองได้แล้ว นะครับ และสิ่งที่ทำให้ทุกคนเรียกว่าน้ำตาไหลมีมีอะไรไม่มากหรอกครับมันดีใจและเสียใจก็ทำให้ร้องไห้ได้ นะครับแต่ถ้าดีใจเนี่ยมันจะเป็นการปลาบปลื้มนะครับคือเรื่องเรื่องพ่อเรื่องแม่เรื่องลูกเรื่องเมีย มันจะเป็นความซาบซึ้งและก็ผู้หลักผู้ใหญ่ นะครับเวลาเราทุกข์เราเห็นคนเดินมาให้กำลังใจเราเอามือมาจับลุงพลลุงพลครับ ผมเชื่อว่าลุงพลไม่ผิดนะ ลุกขึ้นครับแค่มือท่านยื่นไปแล้วก็จับลุงพลยืนขึ้นนะ นั่นคือ สิ่งที่เป็นกำลังใจสูงมาก นะครับ พอพอเราพูดถึงตรงนี้ อย่างที่ว่านะครับลุงพล ลุงพลไม่รู้หรอกว่าคนที่ยื่นมือให้เขาเนี่ย มาด้วยความบริสุทธิ์ใจหรือว่ามาด้วยความ ถือมีดไว้ข้างหลังอะ ถ้าคนทำอย่างนี้ได้แสดงว่าจุดประสงค์เขา จุดประสงค์เขามาเพื่ออะไรบางอย่าง แต่ถ้า จะแกล้งหรือจะไม่แกล้งแล้วแต่มาเนี่ย ความรู้สึกลุงพลเนี่ย พร้อมที่จะยอมรับในสิ่งที่นั้นนะครับ โอกาสหน้าค่อยว่ากันอย่างนี้เนี่ยครับมีคนหลอกลวงลุงพลมาหลายคนแล้ว มีคนโกหกลุงพลมาหลายคนแล้ว สักวันหนึ่งความจริงจะทำให้ลุงพลรู้ครับว่าใคร ใครดีใครเลว ดังนั้นการปรากฏ ตรงนี้จนวันนี้เนี่ยฮะ ผมเชื่อว่ามันมีบางอย่างกรองคนออกไป มันมีบางอย่างดีดคนชั่วออกไปแล้วเนี่ย นับวัน มันละเอียดมากขึ้นในสัมพันธไมตรีนะครับมันละเอียดมากขึ้นทางหัวใจ ลุงพลยิ่งมั่นใจว่ารอบๆรอบๆข้างเขาเนี่ย น่าจะมีแต่คนจริงใจแล้วล่ะ นะครับ การสัมผัสตรงนี้ อยากให้สิ่งรู้สึกดีๆเนี่ยมันไปล้างความรู้สึก ที่มันไม่ดีของลุงพล จากที่ถูกใส่ร้ายป้ายสีถูก คนเกลียดชังถูกคนด่าถูกคนทอ ผมว่าลุงพลมีวิธีการกำ กำจัด ในปัจจุบันนี้ก็คือไม่ฟัง ไม่รับฟังไม่นำมาเป็นสิ่งที่ จะต้องมาพิจารณาว่าทำไมเขาจึงด่าผมทำไมเขาด่าคำหยาบลุงพลไม่ควรจะไปใส่ใจเรื่องนั้น ไม่ให้มันเป็นแผลเก่าเอ้ยไม่ให้มันเป็นแผลใหม่เข้าไป นั้นลุงพลต้องมีวิธีเดียวที่จะทำให้ความคิดของเขาเนี่ย มีแต่เรื่องดีๆก็คือ ไปนึกถึงสถานที่ที่ทำให้เขามีความสุขก็คือ จำปาดง ไปอยู่กับคนมีความสุขหยอกล้อเฮฮา นะครับ เราก็ไม่รู้นะครับว่าผมก็ไม่ได้อยู่ใกล้ๆลุงพลว่าถ้า เวลาที่มันเป็นช่องว่าง ระหว่างไม่ดีใจ นะระหว่างไม่มีใจไม่มีเรื่องอะไรให้เขาดีใจเนี่ย ถ้าเขานั่งนิ่งๆเขาไปคิดในเรื่องเก่าๆหรือไม่ นะครับดังนั้นวิธีวิธีการฆ่า ฆ่าสิ่งที่ไม่ดีความจำไม่ดีก็คือ ให้ลุงพลอยู่ในแต่เรื่องดีๆนะครับ อยู่ในการสร้าง ให้เป้าหมายของเขาที่สร้างอยู่เนี่ย มันเฉิดฉายในสิ่งที่เขาอยากทำเขาจะมีความสุขในสิ่งที่เขาทำ นะครับก็หวังว่า นะครับการร้องไห้ลุงพลแต่ละครั้งในความซาบซึ้งเนี่ยนั่นคือมันเป็นแรงบีบสอง สองฝั่ง นะครับแต่เชื่อว่า ขอให้สิ่งที่กดทับไว้เนี่ย ถ้ามันยังไม่หายขอให้มัน ดำดิ่งลงจนนึกไม่ถึงอ่ะ ไม่สามารถนึกถึงได้ ไม่สามารถเผลอเผลอแป๊บเดียวก็ ไปนึกถึงเรื่องคนนั้นคนนี้ ที่ด่าที่ว่านะครับแบบนั้นคง คิดว่าขอให้ลุงพลเนี่ยอยู่ในสิ่งดีๆจำแต่สิ่งดีๆไว้แบบนี้นะครับให้ลุงพลจำแต่สิ่งดีๆสวยงามให้มันกดทับสิ่งไม่ดีออกไปซะ นะครับให้มันลึกลงไปก็ยังดีนะครับ แต่ส่วนใหญ่ผมอาจจะมองว่าลุงพลเนี่ยมีวิธีการกำจัด ความเครียดของเขาได้ด้วยหลักธรรม ด้วยการ ไม่ นำมาคิดผมว่าลุงพลมาถึงขั้นนี้แล้ว ลุงพลน่าจะมาถึงขั้นนี้ คือทิ้งความคิดไปเลย พอเห็นว่ามันมีความคิดไปทิ้งไปเลย แล้วก็คิด ในมุมมองที่เรา จำแต่เรื่องสวยงาม ระหว่างยูทูบเบอร์ที่ดีๆ ยูทูบเบอร์ที่อยู่ด้วยกัน คำพูดที่ดีๆ คำพูดที่มีแต่คนหวังดีนะนะครับในการมาให้ความคิดลุงพลสู้ๆนะครับ ลุงพลครับอาจารย์พิรชัดยืนอยู่ข้างลุงพลเสมอนะครับป้าแตนครับอาจารย์พิรชัด นะครับ ช่องอพิรชัด บี พี Channel ช่องอพิรชัด Family นะ ที่มีสมาชิกของอาจารย์ทั้งหมดอยู่ในกลุ่ม อาจารย์เป็นตัวแทนว่าลุงพลครับ รับรองว่า คนคนนี้ที่ชื่ออาจารย์พิรชัดเนี่ย อยู่เคียงข้างเสมอ อยู่เคียงข้างตลอดไป นะครับ ขอให้ลุงพลฝ่าฟันขอให้สิ่งที่ร้ายๆมาลายหายไป ขอให้พ้นมลทิน ในที่สุดก็คือพ้นมลทิน ตอนนี้ต้องทนหน่อย ต้องทนหน่อย เพิ่งผ่านไป เนี่ยลืมอีกแล้ว หนึ่ง สอง สาม สี่เพิ่งผ่านไปสี่ผลัด จากยี่สิบหกผลัด เพิ่งผ่านไปเจ็ดคนจากหกสิบสามคน ผ่านมาไม่ถึง ถ้า ยี่สิบหกผลัด หรือหกสิบสามคนเนี่ยนะถ้าเราตีเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ย น่าจะผ่านไปประมาณสัก ห้าหกเปอร์เซ็นต์ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เอาตามนี้แล้วกันนะครับ ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ได้มั้ง หรือจะมากไปด้วยซ้ำนะครับ หรือจะมากไปด้วยซ้ำ เดี๋ยวผมคิด ตัวคิดนะอ่ะ ใครที่มีเครื่องคิดเลขครับ ถ้าเราจะตี ยี่สิบหก ผัด นะยี่สิบหก ผัด ผ่านไปแล้วสี่ผัด สี่คูณร้อยหารยี่สิบหก ได้กี่เปอร์เซ็นต์ครับ สี่คูณร้อยหารยี่สิบหกได้กี่เปอร์เซ็นต์ครับ ผ่านไปแล้วกี่เปอร์เซ็นต์ อ่ะช่วยช่วยคิดช่วยคิด <laughs> พอดี โทรศัพท์ผม พูดอยู่สองเครื่องนะครับ ผ่านไปกี่เปอร์เซ็นต์ครับ ไหนมีใครมีเครื่องคิดเลขช่วยคิดหน่อย สี่ผัด สี่ผัดจากยี่สิบหก สี่คูณร้อยหารยี่สิบหก ถ้าเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ โอเคขอบคุณมากครับ จาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ เพิ่งผ่านไป สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ท่านลองคิดดูคือว่า เวลามันเนิ่นนานมาก ดังนั้นถ้าลุงพลไม่ ไม่อยู่บน ความคิดที่เข้มแข็งหัวใจไม่เข้มแข็งพอเนี่ย เขาก็จะนึกในสิ่งที่ เพิ่งผ่านมา สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ยังอีกโอ้โหครับ ยังอีก แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ บางครั้งอาจจะเผลอไปคิดว่าโอ้โหต้องใช้เงินอีกเท่าไหร่ นะครับดังนั้นอย่าให้ลุงพลมีความ คิดแบบนี้เกิดขึ้น นะครับ ดังนั้น ท่านครับลุงพลไม่ใช่แค่จะหาเงินเพื่อจะไปต่อสู้ในชั้นศาลเพื่อค่าทนายครับ ลุงพลยังต้องสร้างสิ่งต่างๆเพื่อให้เป็นของสังคม เพื่อให้สังคมรอบนั้นน่ะได้มีส่วน ในสิ่งที่เขากำลังศรัทธาอยู่ นี่แหละครับผมถึงบอกว่า เอฟ ซี นี่แหละครับ คือบุคคลที่มีอุปการะคุณ นะครับลุงพลต้องซาบซึ้งในเรื่องนี้ ลุงพลต้องรักพวกท่านมาก และลุงพลแก้ปัญหาได้ถูกจุดมากครับเพื่อไม่ให้คนด่าคนว่าเขาเนี่ยท่านลองคิดดู ถ้าลุงพลไม่ทำในสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้น พวก คนชั่วชั่วจิตใจต่ำๆเนี่ย จะนำลุงพลมาสับโขลกขนาดไหน ท่านลองคิดดู นะฮะ ดังนั้นมันเป็นผมผมนึกถึงเรื่องนี้นะ แต่ละอย่างเนี่ยมันลงตัวมันเหมาะเจาะได้ทันเวลานะลุงพลเนี่ย นะครับมันลงตัวเหมาะเจาะได้ทันมันเหมือนมีการเคลียร์ปัญหา ให้อ่ะ มันเหมือนมีบางอย่างเคลียร์เหมือนมันการเคลียร์ปัญหาหรือมันเหมือนมีการ มีการเซตไว้อ่ะ โดยที่เราไม่รู้ว่าใครเซตเรื่องนี้เราไว้ หรือมันมีการ ทำในสิ่งที่เราไม่คาดคิด มันเหมือนมีลิขิตอะไรต่างๆเนี่ยแล้วแต่จะคิดนะ นะฮะ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ถ้าการใช้เงินในการต่อสู้เนี่ยจะขนาดไหนฮะดังนั้นพวกท่านครับ เมื่อลุงพลมี ทำได้ทันเวลาก็คือมี เป็นเกี่ยวข้องกับธุรกิจเนี่ย ซื้อมาขายไป มันทำให้ ลุงพล พ้นผ่านพ้นในการถูกคนจิตต่ำ จิตทราม นำมากล่าวหาใส่ร้ายเรื่องบริจาค แม้ท่านจะบริสุทธิ์ใจเสน่หาที่จะช่วยครับแต่ คนจิตต่ำยังมีอีกเยอะ นะฮะ ดังนั้นท่านครับ ทุกท่านมุ่งหวังว่าจะช่วยคนที่ไม่ผิดเนี่ยหรือเราเชื่อว่าเขาไม่ใช่คนทำเนี่ย จนให้เขาพ้นมลทินเนี่ยจะเวลานานเท่าไหร่ก็แล้วแต่เราจะต้อง ยืนเคียงข้างเขา เห็นไหมครับคนที่ จะทำลายลุงพลตอนนี้ เขาเอาแต่เรื่องส่วนตัวหรือเอาเรื่องที่มันไม่เกี่ยวกับคดีนะครับมาทำลายลุงพลเนี่ย เขาทำลายไม่ได้ครับ ถูกต้องไหมครับ เพราะผมรู้ว่าหรือผมพวกเราเข้าใจว่า พอในเรื่องคดีเนี่ยคนเหล่านั้นเขา เขาอาจจะมี มีอะไรที่ ตัวพวกเขาเองก็รู้อ่ะ เข้าใจกันเข้าใจตรงกันนะ พวกเขาทั้งหมดก็คงรู้ ส่วนคนที่ไม่เกี่ยวข้องก็คือไม่มีประจักษ์พยานฮะ ไม่มีใครเห็นนะ เอาง่ายๆไม่มีใครเห็นเนี่ย แต่ทำไมทำให้ลุงพลมาถึงตรงนี้ได้ อันนี้เราก็ไม่รู้ เราก็ไม่รู้ เอ้าแล้วคนที่ด่าลุงพลจ้อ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 ตามอ่ะตามน้ำเขาเรียกว่าด่าตามน้ำ อาจจะด่าตาม ตาม วัตถุธรรมก็ได้เขาอาจจะด่าตามวัตถุธรรม นะ อาจจะมองหมายความว่า ด่าเพราะว่ามีแรงจูงใจให้ด่า ทำลายลุงพลเพราะว่ามีแรงจูงใจมีแรงเสริมให้ทำลายลุงพลทั้งที่ตัวเขาเองไม่รู้เรื่อง เนี่ยจะใครหน้าไหนก็ได้ครับ ที่เป็นยูทูบเบอร์ด่าลุงพลมาตลอดสองปีเนี่ย เขาไม่รู้เรื่องครับ ขนาดคนที่อยู่ ในสามบ้านยังไม่รู้เรื่องครับ อ้าวพิสูจน์ก็พิสูจน์แล้วนะครับว่าเนี่ย ถูกตัดออกอะไรออกแสดงว่าไม่รู้เรื่อง ไม่มีประโยชน์ เอาแล้วคนมาด่าจ้อจ้อลุงพลตลอดมานับหัวได้เนี่ย มึงเอาอะไรมาด่าล่ะ ไม่มีถูก ถูกสร้างให้เกียรติลุงพลไงเขาถูกสร้างให้เกียรติลุงพล เขาจะสำนึกได้หรือเปล่าผมไม่รู้แหละมันเป็นเวรกรรมของเขา มีคนจูงให้คุณมาสร้างเวรกรรมกับลุงพล มาสร้างบาปกับคนอื่นคนคนหนึ่ง โดยสติปัญญาเขาก็ไม่รู้ คุณถูกหลอกว่าครอบครัวนั้นรู้ คุณถูกหลอกว่าครอบครัวนั้นรู้ แต่พอต่อสู้ในกระบวนการ เขาไม่รู้ เป็นไงฮะ นี่แหละครับข้อเท็จจริงที่อาจารย์อยากพูด เราจึงบอกว่าคนคนนี้ถูกใส่ร้าย ดังนั้นเรายืนเคียงข้างคนที่ถูก และเรามาด้วยความบริสุทธิ์ใจไม่ได้จะมาโกหกตอแหลหลอกลวงเพื่อจะเอาเงินเพื่อจะมาอาศัยได้เงินได้ทองกับกระบวนการต่อสู้กับลุงพล มันก็ถูกดีดออกไปหมดแล้ว ถูกดีดออกไปหมดแล้ว บางคนอยากมาสร้าง โอ้โหอยากมาสร้างธุรกิจขนาดใหญ่ใน เอฟ ซี ลุงพลครับ พอลุงพลไม่ตอบรับอ้าว กูไปแล้วนะ อย่างนี้ก็มีฮะ มันเหมือนมีอะไรดลบันดาลให้ลุงพลแล้วก็รู้ทัน รู้ทัน ดังนั้น ขนาดคนที่บอกว่ารู้มากรู้ดี พอเข้าไปทีๆไม่มีใคร มีอะไรที่จะ มีความน่าตกใจว่าเออว่าเฮ้ยลุงพลเป็นผู้ผู้ทำเด็กจริงๆหรือเปล่าวะโอ้ย เปล่าเลยครับ มันแบบชิวๆไปเลยอ่ะ ส่วนไอ้ขี้โม้ขี้โม้มาสองปี มันด่าอะไรครับมันเอาเรื่องเก่าๆลุงพลมาด่าเพื่อทำคอนเทนต์หาเงิน ก็ยังมีคนไปเชื่อเขาแล้วมันเกี่ยวกับคดียังไง เฮ้ยลุงพลขี้แตกใส่กางเกงเฮ้ยแล้วมันเกี่ยวกับฆ่าเด็กยังไงวะ มันต้อง พิสูจน์สมองคนไปเชื่อเขาด้วยนะ ต้องวัดสมองด้วยนะเนี่ย คุณมาเพื่อบอกว่าลุงพลเป็นคนฆ่า แต่ให้เขาเอาเรื่องที่ไม่เป็นเรื่องมาด่ามาว่า กลับไปให้ค่าให้ค่าคนเหล่านั้น นะ หรือคนเอาเรื่องส่วนตัวลุงพลมากรอกหูเราว่าเลวรู้ชั่ว บางคนอารมณ์ตามเลยนะโอ้ยลุงพลเนอะเห็นไหมครับคนอยู่ในกลุ่มคนคนหนึ่งเนี่ย ตอนแรกรักลุงพลนะ เพราะว่าเขาเชียร์คนนี้ รักลุงพลอย่างนี้โอ้ยลุงพล พอไอเนี้ย มาใส่ร้ายมาเกลียดลุงพลคนรู้มาเกลียดลุงพลด่าลุงพลทีนี้มันด่าลุงพลเลยครับ นี่ครับนี่คือมนุษย์เป็นอย่างนี้ เกลียดเกิดจากเกลียดไปเลย เกลียดเกิดจากรักไปเลยรักเกิดจากเกลียดไปเลย นะครับรักเกิดจากเกลียดไปเลย นะครับ นะฮะ ตอนนี้ยี่สิบ ยี่สิบนาฬิกายี่สิบนาฬิกานะครับ ยี่สิบนาฬิกานะครับนี่นะฮะสิ่งที่ผมอยากพูดนะฮะ อาจจะไม่ถูกอกถูกใจนะคนส่วนใหญ่นะครับแต่ก็ พูดแล้วก็ให้เห็นในมุมลึกๆนะครับนะฮะว่า ลุงพลเนี่ยคือคนจริง เขายืนหยัดให้รู้ว่าเขาจริง ฉันจริง ไหนใครกล่าวหาฉัน ขอให้คุณคงความกล่าวหาไว้ให้เหมือนเดิมนะ นะถ้าคุณ กล่าวหาเขาแล้วไม่เป็นจริงคุณจะทำยังไง ผมอาจจะไม่ทำ ไม่ฟ้องร้องคุณก็ได้ อยากให้เห็นคุณเนี่ยอับอายตัวเองบ้าง แต่ ลุงพลต้องใช้เงินมหาศาลนะครับเพิ่งผ่านไป สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นเงินทุกบาททุกสตางค์ที่ลุงพลพยายามหามาเพื่อต่อสู้เพื่อต่อสู้ในเรื่องนี้ เพื่อแก้ในการกล่าวหาทั้งหมดเนี่ย สมมุติว่าที่สุดแล้วเนี่ย ทางนู้นไม่มีมูล หรือศาลตัดสินเป็นที่สุดแล้วว่า สมมติว่าลุงพลไม่ผิด ลุงพลก็ต้อง เรียกร้องเอาเงินเหล่านั้นคืนนี่แหละครับ คำนวณเลยครับ ยี่สิบหกผลัด ต้องมาขึ้นลงขึ้นศาลต้องมาเสีย ค่าทนายต้องมาเสียค่าน้ำมงน้ำมัน ยี่สิบหก อ่ะคำนวณว่ากี่หมื่นนะ ครั้งละสามหมื่นสมมุติคูณยี่สิบหกไปเลย เป็นเท่าไหร่อ่ะ แบบเอาเฉพาะเนื้อเนื้อไม่ได้คิดบานปลาย สามหมื่นคูณยี่สิบหกเป็นเท่าไหร่ครับ อ้าวรอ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  รอช่วยคำนวณนะ สามหมื่นสามหมื่นคูณยี่สิบหกเป็นเงินเท่าไหร่ครับ รอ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 คนช่วยคิดนะครับ หกแสนใช่ไหมฮะเจ็ด เจ็ดแสนแปดหมื่น เจ็ดแสนแปดหมื่น แล้วก็คำนวณในสิ่งที่ลุงพลควรจะได้ ในการเสียเวลาครั้งนี้มันมีอีกนะครับ ค่าทำให้เสียหายเสียชื่อเสียง ตอนนี้ลุงพลเป็น ซี อี โอ ลุงพลเป็นคนสาธารณะ ลุงพลเป็นคนที่รู้จัก ก็คำนวณในสิ่งที่เป็น คุณภาพเนี่ยเข้าไปด้วย ไม่ใช่ปริมาณ นะครับ ในการ หมิ่นประมาทให้ เสื่อมเสียให้เสียหายต่อสังคมเนี่ย บวกเข้าไปอีก เอาแค่ตัวเลขกลมๆสองล้าน <laughs> อันนี้ผมแค่แค่คิดเงินแค่สามหมื่นนะครับ มันต้องเสียหายมากกว่านั้น นะครับ ยังจะมีค่า ค่า ค่าถูก ถูกจับแล้วก็ ไปประกันอีกครับ ค่าประกันอีก นะครับ เดือดร้อนกันไปหมดนะครับ คำนวณไปได้ครับ นะครับคำนวณไปได้เรียกว่าค่าเสียหายนะครับ เขาเรียกร้องลุงพลสิบล้านสามแสน ลุงพลก็เอาคืนให้มันพอดีเลยสิบล้านสามแสน เออนะครับก็คือไม่ให้มันเสียเปรียบกัน ไม่ให้เสียเปรียบกันสิบล้านสามแสน <laughs> นะนะเออ ประมาณนั้นนะ ส่วนใครจะชดใช้ ก็ว่าไปตามตามกรรมนะครับนะ ว่าไปตามกรรมนะครับ ภาษี เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะ ค่าอาจารย์ใช่ <laughs> ใช่ฮะ นะ นะครับนี่นะฮะ มันเป็นอีกมากมาย ในมุมหนึ่งที่เราเราเห็นว่าณเวลานี้แม้จะผ่านมา สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เราก็ ย่อมมีความมั่นใจเสมอเนี่ยนะครับ จะ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็มั่นใจ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็มั่นใจ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็มั่นใจ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็มั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็มั่นใจ ครั้งละ สองแสน โอ้โห โอเคนะ อันนี้ใกล้เคียงความจริงนะคุณแสงจันทร์นะอันนี้แค่ผมคิดเล็กๆ สามหมื่น นะครับ จริงๆแล้วค่าเสียหายมากครับ นะคุณแสงจันทร์ครั้งละ หนึ่งแสนยี่สิบหก นัดนั่นแหละครับ อันนี้แค่ค่าเสียหายในการ ดำเนินดำเนิน เรื่องปกตินะครับ ยังมีค่าเสียหายค่า